อยู่ อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ
พี่เขียวไล่ไป
คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไปลันลาตามภาษา
ชับ
หยุดนะ
ปอโสดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่ง
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับไป
เจอไม่ให้มาอย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุก
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวแน่เฮ้ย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 เอ้าโอ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ ผู้หญิงรัน้รู้นะว่าเป็นหญิงลันลา
ประบัดประบัดประบัด
ฉันไม่ชอบความขี้เหงา
จัดท่านดิ โอ้ย
ชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรัก
พี่บอกให้หยุด
เจ็บไหม เจ็บไหม โดนสมั่งโดนสมั่ง
ดูหรือพี่โอ นพเกล้า
อ้าว
ดูหรือพี่โอ นพเกล้า เขาบอกไม่เอาไม่รัก
ว่ายังไง
นี่ มันชักดึกอย่ายึกยัก อย่ามาใส่ผลักตัวยิง บอกน้องแมงปอ ลูกพ่อปูดเชิญมา พิสูจน์ ปอสิง
อ๋อนึกว่าใครลูกตะปูดนี่เอง แมงปอลูกพ่อปูด
จะรักหรือไม่รัก
น้องปลอมือปลอ ถามโอ โอแค่ปะ ฟังก่อน เจ้ามา แรงปอ
ทำไมอีกอะ ปั้มขนาดนี้แล้ว
ไม่คิดก่อกรรม ไม่ทำชีกอ พี่ไม่บ้ายอยอดยิง ที่บอกยังสิง ทุกสิ่งสู้ซ่า เชื่อเถอะ พี่จ๋า ไม่จริง
เจ้าพี่
ไม่ยอม ไม่ยอมกลับพะยะค่ะ
สุมายา
จะแต่งหรือไม่แต่งกันแน่
ถ้าเจ้าต้องการสยุมพรในพี่พี่ขอประวิงเวลาเจ็ด เจ็ดวัน ออกประพาสชนบท กลับมาเพลาใด จะเข้าพิธีสยุมพรได้เจ้าสุมายา
ก็ได้ ในเมื่อหม่อมฉันรอมาถึงขนาดนี้แล้ว ให้หม่อมชนรออีกสักนิดจะเป็นไร แต่สัญญาก่อน เจ้าพี่ไปกับลุงเขียว
พะยะค่ะ
ไปสองห้ามกลับมาสาม แล้วกลับมาแล้วเราต้องแต่งงานทันทีนะเพคะ
รู้แล้ว
เสียแรงเปล่า
เดี๋ยวก็หม่อมดูแลพระองค์ท่านเองพะยะค่ะ
เก็บซากไปด้วย
เสด็จฝ่าบาท
ติดตามด้วยหรอ
พะยะค่ะ มุ่งสู่ชนบท
สิโรราบกราบกลาน น้องโอกราบท่าน และวันทา สวัสดีครับกราบทุกคน พระเอกเด็กนนท์กราบวันธนา รวมกลุ่มสวยเก๋ ลิเกสกุล ทีมงานวัยรุ่น หุ่นดารา ทีมเพชรน้ำหนึ่งเด่นหากเล่นดีปรบมือให้ทีกราบวัน
เพชรน้ำหนึ่งเล่นดี
ทา
เสียงปรบมือหน่อยเร็ว เหรอ เสด็จพี่ค่ะ มุ่งสู่ชนบท